อ่าสวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำอะไรเนี่ย
น้ำหาปลา
วิดน้ำหาปลา <laughs> เดี๋ยวพี่ซีน อ่าพี่ซีนเอาน้ำใส่ถังอยู่เดี๋ยวเตรียมจับปลานะ อ่ะกินด้านรอจับปลาใช่ไหมเดี๋ยวแม่ดูดิเขาวิดน้ำยังไงนี่บ่อนี้นะเดี๋ยวเราจะลงไปจับปลากัน นี่นะกำลังตั้งท่อดูดน้ำนี่ปืดปืดปืดขึ้นมานี่นะ น้ำมันก็จะออกช่องนี้บู๊ไปแล้ว นี่กิตันนั่งคอยจับปลาอยู่นี่ เดี๋ยวน้ำแห้งมาจับปลากันนะ เย้นี่เมื่อไหร่จะแห้งเนี่ย นี่ใกล้แห้งแล้วดูดิน้ำยุบแล้ว ตรงนี้เรามาจับปลากันตรงนี้มีกี่ตัว อ่าตอนนี้น้ำเราแห้งแล้วนะเตรียมพร้อมจะจับปลาแล้วนะ อ่าให้พ่อยศใส่รองเท้าจับปลาอันนี้สวกนะ <laughs> พี่ตั้นเตรียมสวกจับปลา นี่ใส่รองเท้าจับปลา รองเท้าเป็นรองเท้าสำหรับจับปลาใช่ไหม เออจับปลาโดยเฉพาะ ใส่ข้าวนี่ดูนะ ที่เราวิทน้ำนะ แห้งแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ยังน้ำเยอะอยู่เลยแป๊บเดียวหูยมีปลาเยอะเลยอะ ปลาเยอะเลย อาใส่รองเท้าเสร็จยังอากินตั้งเกมสวกจับปลาเลย เดี๋ยวพร้อมลุยจับปลา อ่านี่น้องกินตั้นได้ปลาหนึ่งตัวแล้วไหนเพื่อนๆดูดิ โอ้ยปลากระดีปลากระดีใช่ป่ะ แหมเอานั่งลงนั่งลง นี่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 พอยศโยนมาให้เต็มเลย หาดิ้นกระเดวกระเดวนี่ นี่เดี๋ยวให้พี่ซีมาจับพี่ซีแม่ถุงมือก่อน ดูดิน้ำแห้งแล้วอะ เออ ปลากระดีเยอะเลยอะ โยนมาปุ๊บ แอบอยู่นี่แหละ พี่ซีจับปลาใหญ่เลยดูได้กี่ตัวแล้วโอ้ยปลากระดีปุ๊บปุ๊บเดียเลยดูอุ้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น จับโอ้มันไม่กัดแล้วพี่ซีจับแรงๆเอ๊บแน่ได้กี่ตัวแล้วโอ้โหมันแอบอยู่ แอบอยู่แอบอยู่ เดี๋ยวให้พี่ซีเอาให้รอแป๊บนึง อ่า นี่ได้ปลากระดีเต็มเลยอ่ะ ซีนเอาไปเทใส่กระมังไว้ก่อนป่ะเดี๋ยวค่อยมามาจับใหม่ เทใส่กระมังไว้ อ่านี่ได้เยอะแล้วนะอู้อู้ตัวนั้นตัวนั้นมันคุดมันคุด อุ้ยได้เยอะแล้วนะหลายตัวแล้วนะ อึ๊บอ่าซีโยนให้เลย นี่ดูดิได้ได้เยอะเลยหลายตัวเลยอ่ะ ไหนเพื่อนดูดิ ดิให้แม่ดูดิ ไหนดูดิ อุ้ยปลากระดีดิเดี๋ยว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 อ่า
ไม่รอตอนเย็นนะ
ฮะ
ตอนเย็นนะ
ตอนเย็นแล้วเหรอ ไปเลยไปล้างเลยใส่กระมังไว้ ดูดิ ปลากระโดดตรงนี้เยอะแยะเลยนะดู น่ะ อ่านี่นะปลาที่เราจับได้ปลาสลิดเยอะเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกปลาสลิดนะ
ยาฮู มีตัวเล็กด้วย
อ่าน้องกีตันดูปลาใช่ไหมไปช่วยเขาจับไหมในบ่อไหม
ยังไง
ไหน โอ้ปลาตัวเล็กด้วยนะโอ้โหมันนอนหงายท้องไปแล้วอ่ะ
อยากจับปลาตัวเล็ก
นี่เดี๋ยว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 ให้พี่ซินจับให้นะนี่ปลาที่เราจับได้นะแต่ยังไม่เสร็จนะนู่นเขากำลังวิทย์จับกันอยู่นะ
ปลาตัว
รอแป๊บหนึ่งนะจะเสร็จแล้วแยะเลยโอ้ยได้เยอะเลยอ่ะ นี่นี่นี่ปลาช่อนมันอยู่ตรงนี้มันเนี่ยเนี่ยมันคุดอยู่ อ้าวมารับปลาแล้วได้เต็มเลย
ปลาดุกหัวโตด้วย
ปลาดุกหัวโตอุ๊บโอ้ย นี่นะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูปลาเดี๋ยวเขาดูเขาจับปลาช่อนหรือปลาดุกเนี่ยมันคุดอยู่ตรงนี้นี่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  นี่ช้อนวุ๊บอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่นู่นนู่นได้ตัวใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่เริ่มเลยอะอยู่ในสวกอะ โอ้โห
นั่นน่ะ
อ่าน้องกีตาร์ได้ปลาเยอะยังไหนขอดูหน่อยอุ้ย
นี่ค่ะ
เยอะเลยหงายท้องแล้วอะ
เต่า
ฮะ ได้เต่าด้วยละอุ้ยดูเต่าน้อยดิได้เต่าน้อยมาหนึ่งตัวดู โอ้วิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลยอ่ะดูดูดู โอ้มันเป็นเต่าน้อยนะเดี๋ยวเราจะไปปล่อยกันนะ นะเดี๋ยวให้น้องกีตาร์ไปปล่อยนะคะ โอเค อ่านี่ได้ปลาช่อนด้วยอ่าให้น้องจับมั่งพี่ซีนให้น้องจับ ให้กีตาร์จับปลาช่อนหน่อย ถึงถึงถึง <laughs> นี่ตัวใหญ่ด้วยนะอ่าภารกิจการจับปลาของเราวันนี้ก็เลยสำเร็จแล้ว เดี๋ยวลาเพื่อนๆไปก่อนนะเพราะมันจะมืดแล้วนะ
ไม่รู้
บ๊ายบายว้า